ไปดูนะครับเรื่องนี้เขาบอกว่ามีการอาชีพการเพาะเนื้อเยื่อขยายสายพันธุ์พืชส่งขายต่างประเทศโกยเงินเก้าสิบล้านบาท พูดไม่ผิดนะครับเอาลองฟังดูนะ ที่โรงเพาะเนื้อเยื่อบ้านโนนสำราญตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามดาบตำรวจอนุวัฒน์อินปรัดอายุสามสิบเก้าปีได้เพาะเนื้อเยื่อขยายสายพันธุ์พืชต่างๆและก็ส่งขายทั้งในและก็ต่างประเทศจนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับครอบครัว จากจุดเริ่มต้นที่อยากจะปลูกพืชไม่มีการขายในภาคอีสานจึงลองเพาะเนื้อเยื่อดูและก็นำเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของพืชมาเลี้ยงในสภาพปลอดเชื้อจุลินทรีย์และก็ควบคุมอุณหภูมิควบคุมแสงและก็ควบคุมความชื้นเพื่อให้เซลล์พืชที่ปราศจากเชื้อมารบกวนและก็มาทำลายในการเจริญเติบโตของพืชลองผิดลองถูกจนกระทั่งมีความชำนาญอะไรมันยากทำบ่อยๆก็จะง่ายอะไรที่ง่ายทำบ่อยๆก็จะชำนาญเนี่ยตามสูตรนี้ปัจจุบันเนี่ยจนสามารถผลิตพืชได้มากถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสายพันธุ์กล้วยต้นกัญชาต้นโกงกางนะส่งขายในต่างส่งขายในต่างประเทศได้ส่งขายในประเทศไทยด้วยโดยมียอดสั่งซื้อมาจากต่างประเทศเนี่ยเก้าสิบล้านบาทท่านผู้ชมฮะมียอดสั่งซื้อจากต่างประเทศมาแล้วเก้าสิบล้านบาทนอกจากนี้ศูนย์เพาะเนื้อเยื่อเริ่มต้นจากเล็กๆจนกระทั่งเติบโตนะฮะและก็จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเห็ดถั่งเช่าโดยมีแรงงานเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับมาทำงานกันนี่คือก็เรียกว่าการพัฒนาการนะครับในพื้นที่อยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะ